ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมบ่าวเป๊กเกษตรแบ่งปันกับน้องโมจินะครับ วันนี้เรามาทำอะไรโมจิ
เรา
วัน
เก็บเห็ด
มาเก็บเห็ดค่ะ
นี้เราจะมาเก็บเห็ดปวกกันครับ ดูครับดูเห็ดดูเห็ด
นี
น่ี่
มีไข่หอยเชอรี่ด้วย
โมจิ เออโมจิเก็บเห็ดไหมนี่ เห็นไหมนี่เห็ดปวกหมงโมจิเนี่ย ขึ้นเต็มเลย
ตอนฝนตก
นี่โอ้ยนี่โอ
เยอะมาก้เลย
ยเยอะมากเลยเห็ดโมจิเนี่ย อือหื
เยอะมากเลย
อ โมจิเก็บหมดไหมเนี่ย
อ่า โอ้โห ดึงดีๆค่ะ
ไม่ค่ะ
เอ้ย นั่งดีๆนะคะ โอ้โห โอ้โห เยอะมากเลย
ไม่ออก
อืม โอ้โห อื้อ
ดึงไม่ออก
ดึงดีๆค่ะลูก
ยาวมานี่เลยได้ตา ทั้งแถบแหละ แถบรั้วนี่
อ้าวเด็ดเด็ดครึ่งไม่ออกเลย